ก็สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 19 ถ้าหลายคนดูคลิปผมจะจำได้ว่าอาทิตย์แล้วผมบงอ้อยสุพรรณ50ไว้ เนาะ วันนี้ผมจะพามาติดตามว่า เป็นยังไงเนาะ มาดูเลยครับ นี่ครับ ส่วนใหญ่ก็จะขึ้นหมดแล้วครับ 80% แล้วล่ะ ถามว่าทำไมมันขึ้นไวจังเพราะว่าส่วนใหญ่ที่ผมอ้อยที่ผมสั่งมามันจะมีแตกมาบ้างนะ แตกข้างๆบ้างแล้วล่ะ บางอันก็ยังไม่แตก ตามยังไม่แตกนะอย่างเงี้ยเนี่ย นี่ตายังไม่แตกมันก็เลยยังไม่ขึ้นมาครับส่วนใหญ่ยังไม่ขึ้น เนี่ย ลาก แต่ในที่ตา เริ่มแตก เรามาบงเนี่ยมันก็จะขึ้นไวหน่อย สังเกตดู นะครับ ไวจริงๆ นี่ครับ กำลังแตกทำเนี่ย ก็ถือว่า 80% ได้แล้วครับ โอเคครับผมก็ติดตามให้ดูแค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวติดตามให้ดูใหม่ในคราวหน้าแล้วกันสวัสดีครับ